โชลินตอน กองกลางนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ออกมาแสดงความมั่นใจว่า เพื่อนร่วมทีมอย่างบรูโน่ กิมาไรส์จะอยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้า ท่ามกลางข่าวลือการย้ายทีมของดาวเตะชาวบราซิล บรูโน่ กิมาไรส์ตกเป็นข่าวย้ายออกจากนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสาลิกาดง นับตั้งแต่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียองเมื่อปี 2022 ในซีซั่นที่ผ่านมา เขาลงสนามไปทั้งหมด 50 นัด ยิง 7 ประตูและทำ 10 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ท่ามกลางข่าวลือการย้ายทีม โชลินตอนได้ออกมาพูดถึงอนาคตของเพื่อนร่วมทีมว่า ผมหวังว่าเขาจะอยู่ต่อผมรู้จักเขาดีเขารักสโมสรนี้มาก เขารักแฟนบอล สนุกกับชีวิตที่นิวคาสเซิล ผมคิดว่าเขามีความสุขดีทั้งการใช้ชีวิตในฐานะคนธรรมดาและในฐานะนักฟุตบอลนิวคาสเซิล และสโมสรก็ต้องการให้เขามีความสุขและอยู่ต่อไปอีกหลายปี ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ต่อนะ เขาบอกผมว่าจะกลับมาสัปดาห์หน้าและเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ บรูโน่ กิมาไรส์จะกลับมาร่วมซ้อมกับนิวคาสเซิลในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยคาดว่าจะมาสมทบกับทีมในเกมอุ่นเครื่องกับฮัลซิตี้ วันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมนี้ หลังอยู่ระหว่างพักจากภารกิจกับทีมชาติบราซิลในศึกโกปาอเมริกา 2024